9 อันดับ สัตว์น้ำจืดสุดสยอง 1. ปิรันย่า ถ้าหากพูดถึงปลาที่เป็นตัวท็อปของความสยอง เชื่อว่าปิรันย่าต้องติดอันดับต้นๆ ปิรันย่าเป็นปลานักล่าที่มีฟันขนาดราว 4 มิลลิเมตร ที่แหลมคม มันสามารถกัดทะลุเนื้อของเหยื่อ ปลาปิรันย่ามักอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ พบในแม่น้ำเอมาซอน และแม่น้ำหลายสายในทวีปอเมริกาใต้ ปิรันย่ามีมากกว่า 40 สายพันธุ์ในธรรมชาติ แต่สายพันธุ์ที่ถูกกล่าวว่ากินคน คือปิรันย่าท้องแดง เพราะมันเป็นนักล่าที่เก่งกาจและทรงพลังมาก พวกมันกินแทบทุกอย่าง มันกินปลาและสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยฟันคมๆ มันมีฟันที่แหลมคม รูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ เกล็ดเล็กละเอียดแวววาว มีกล้ามเนื้อบริเวณกระพุ้งแก้มแข็งแรง ใช้สำหรับกัดกินเนื้อของสัตว์ที่ตกลงไปอยู่ใกล้ที่อยู่เป็นอาหาร เสียงตูมตามของน้ำที่กระเพื่อมจะดึงดูดปลาปิรันย่าเข้ามาอย่างว่องไว ซึ่งปลาปิรันย่าจะใช้ฟันที่แหลมคม กัดกินเนื้อของสัตว์ใหญ่จนทะลุไปถึงกระดูกสันหลังได้ เพียงไม่กี่นาที ปลาปิรันย่าจะดุร้ายเมื่อหิวจัด 2. ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลไฟฟ้าเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง มีรูปร่างเรียวยาว คล้ายปลาไหล ตามีขนาดเล็ก ลำตัวสีน้ำตาลเขียวเข้ม ใต้ท้องสีเหลือง หัวมีขนาดใหญ่ ใต้ท้องมีครีบยาว ตั้งแต่ส่วนอกไปจนถึงปลายหาง มีขนาดโตเต็มที่เกือบ 2 เมตร ใหญ่ที่สุดที่เคยพบมีความยาวถึง 2.5 เมตร มันสามารถปล่อยไฟฟ้าได้สูงกว่า 600 โวลต์ โดยกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณลำตัว ไปจนถึงปลายหาง มีเซลล์พิเศษที่สร้างประจุไฟฟ้าได้ นับเป็นสัตว์ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้สูงที่สุดในโลก เพื่อป้องกันตัวและใช้นำทางหาอาหาร เพราะปลาไหลไฟฟ้ามักอาศัยอยู่ในน้ำที่ขุ่นมัว จึงไม่สามารถใช้ประสาทตามองเห็นได้ดีนัก กินสัตว์น้ำที่ขนาดเล็กกว่า โดยการช็อตสัตว์เหล่านี้ให้สลบแล้วจึงเขมือบกิน บ่อยครั้งที่มนุษย์ได้รับอันตรายจากปลาไหลไฟฟ้า แม้จะไม่ถึงตาย แต่ถ้าเกิดการช็อตหลายๆ ครั้ง อาจทำให้เป็นอัมพาตและเกิดจมน้ำได้ 3. ปลา tiger fish หรือปลาไทโก้ shovelnose เจ้าปลานักล่าที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะดุร้าย มีลำตัวเรียวยาว ส่วนหัวแบน ปากยื่นออกมาคล้ายเสียม มีหนวด3คู่ ใช้คลำทางหาอาหาร เนื่องจากมีตาที่มีขนาดเล็ก และการมองเห็นไม่ค่อยดี พื้นลำตัวสีน้ำตาลเทา มีสีดำขัดขวาง ลำตัวคล้ายลายของเสือโคร่ง อันเป็นที่มาของชื่อ บริเวณครีบและหาง มีสีดำกระจายทั่วไป ขนาดเมื่อโตเต็มที่พบยาวสูงสุด 130 เซนติเมตร เป็นปลาที่หากินในเวลากลางคืน โดยมากจะหากินตามพื้นท้องน้ำ กินปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆเป็นอาหาร นอกจากนี้เรายังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม 4. จระเข้แม่น้ำไนล์ จระเข้สายพันธุ์ดุและใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก รองจากจระเข้น้ำเค็ม เมื่อโตเต็มวัยจะมีความยาวลำตัวอยู่ที่ประมาณ 3.5-5 เมตร หนัก 225-750 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ประมาณ 30% กระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในแหล่งน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ที่เป็นน้ำจืดทั่วทวีปแอฟริกา พวกมันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนับ10ตัว โดยปกตินั้นมันคือสัตว์ล่าปลา แต่ดูเหมือนว่านั่นจะยังไม่พอให้พวกมันอิ่มท้อง พวกมันมีพฤติกรรมการล่าที่น่าสนใจ จะคอยดักซุ่มและโจมตี โดยเฉพาะตัวที่เล็กและอ่อนแอกว่า หรือแม้แต่ซุ่มดักรอใต้น้ำ จนกระทั่งสัตว์เหล่านี้มากินน้ำริมตลิ่ง ก็จะโผล่ตัวมางับ ลากลงไปกดเหยื่อให้จมน้ำตาย ก่อนแล้วค่อยกิน กินสัตว์ใหญ่เป็นอาหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นม้าลาย และสัตว์ชนิดอื่นๆ 5. ปลาชะโด รูปร่างคล้ายกับปลาช่อน แต่อัตราการเติบโตเร็วกว่าปลาช่อน และยังมีนิสัยก้าวร้าวกว่า ดุร้ายมากในช่วงฤดูผสมพันธุ์ จะเข้าโจมตีสัตว์ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้กระทั่งมนุษย์ที่เข้ามาใกล้รัง หรือลูกน้อยของตัวเอง ปลาชะโด เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง โดยมีขนาดโตเต็มที่ได้ถึง 1 เมตร น้ำหนักถึง 20 กิโลกรัม มีรูปร่างลำตัวค่อนข้างกลมยาว พื้นลำตัวสีน้ำตาลอมเขียว มีลายประสีดำกระจายทั่วตัว ภายในปากมีฟันแหลมคม เมื่อยังเป็นปลาขนาดเล็ก จะมีลำตัวเป็นสีน้ำตาล และมีแถบสีดำส้ม และเหลืองพาดตามความยาวลำตัวสองแถบ บริเวณหางสีแดงสด เมื่อเริ่มโตขึ้นมา สีและลายจะเริ่มจางหายไป กลายเป็นสีเขียวอมน้ำตาล คล้ายสีของเปลือกหอยแมลงภู่แทน 6. เต่ามาตามาต้า นับเป็นเต่าที่สร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นอยู่เสมอ ด้วยรูปร่างที่คล้ายใบไม้แห้ง บวกกับการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า จึงใช้ในการพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี เต่ามาตามาต้าจัดเป็นหนึ่งในเต่าน้ำจืด โดยโตเต็มที่ได้ถึง 50 เซนติเมตร น้ำหนักกว่า 20 กิโลกรัม เต่ามาตามาต้าจัดอยู่ในกลุ่มของเต่าที่คอยาวมาก จนไม่สามารถหดหัวเก็บเข้าไปในกระดองได้ จึงต้องพับเก็บไว้ข้างๆลำตัวแทน แพร่กระจายไปทั่วอเมริกาใต้ อุปนิสัยของเต่าชนิดนี้ จะไม่ใช่เต่าที่เคลื่อนไหวมากนัก โดยจะนอนอยู่นิ่งๆ ตามก้นแม่น้ำตื้น เพื่อรอดักเหยื่อ โดยจะซุ่มรอดักเหยื่อ แล้วฉกเพื่อกินเป็นอาหาร แต่เมื่อเต่าชนิดนี้จะล่าเหยื่อแล้ว มันจะรอจนเหยื่อเข้าในรัศมีจู่โจม แล้วจึงดูดทั้งน้ำทั้งเหยื่อเข้าไปเลย จึงสามารถกลืนกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย อาหารของเต่าชนิดนี้ได้แก่ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แมลง รวมไปถึงนก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก 7. งูอนาคอนดาเขียว หรืองูอนาคอนดาธรรมดา จัดเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุด โดยมีรายงานว่ามีความยาวถึง 10 เมตร แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีความยาวเฉลี่ย 4.5 เมตร สีเกล็ดลำตัวด้านข้างและด้านบน สีเขียวเหลืองดำ เกล็ดที่ท้องมีสีเหลืองดำ สีและลายเกล็ดบนลำตัว เพื่อช่วยพรางตัว ให้กลมกลืนกับพืชน้ำ งูอนาคอนดาเขียวมีลักษณะร่างกายเพื่อการดำรงชีวิตในน้ำ จมูกและตาจะอยู่ส่วนหัวด้านบน ในขณะที่ส่วนลำตัวแช่น้ำ แต่ส่วนจมูกและตาจะพ้นน้ำขึ้นมา เพื่อช่วยให้มองเห็นและหายใจ พื้นที่กระจายพันธุ์ของงูอนาคอนดาเขียว คือตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ งูอนาคอนดาเขียวเป็นสัตว์กินเนื้อ เป็นงูไม่มีพิษ แต่ใช้การจับเหยื่อด้วยปากและขากรรไกรที่แข็งแรง ทำให้เหยื่อตายด้วยการรัดด้วยกล้ามเนื้อลำตัว แล้วกลืนเหยื่อไปทั้งตัว เป็นสัตว์ผู้ล่าที่อยู่ปลายห่วงโซ่อาหาร 8. ปลาจระเข้หรืออัลลิเกเตอร์ โดยมีสถิติบันทึกอย่างเป็นทางการของปลาจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดไว้ คือยาว 2.92 เมตร หนัก 165 กิโลกรัม ปลาจระเข้เป็นปลากินเนื้อ ซึ่งวัยเด็กจะกินแมลง ลูกปลาขนาดเล็ก และกบ หลังจากนั้นจะเริ่มล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปลาจระเข้มีการแพร่กระจายค่อนข้างกว้างในอเมริกาเหนือ และสามารถปรับตัวให้อยู่ได้ทั้งในสภาพน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม เนื่องจากมีอวัยวะที่ช่วยในการหายใจ จึงทำให้สามารถอาศัยอยู่ในน้ำที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำได้ดี อุปนิสัยของปลาชนิดนี้ค่อนข้างรักสงบ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยการลอยตัวอยู่บริเวณเหนือผิวน้ำนิ่งๆ เพื่อรอเหยื่อว่ายเข้ามาใกล้ จึงจะพุ่งเข้าไปงับเหยื่อ 9. แมงมุมที่อยู่ในน้ำได้นานถึง 24 ชั่วโมง แมงมุมน้ำหรือแมงมุมระฆังดำน้ำ เป็นแมงมุมที่กระจายพันธุ์ในทวีปยุโรปจนถึงทางตอนเหนือของเอเชีย และเอเชียตะวันออก โดยล่าแมลงและสัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆ กินเป็นอาหาร ความแตกต่างจากแมงมุมชนิดอื่นๆ คือพวกมันสามารถอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตื้นได้ โดยอาศัยโพรงอากาศที่เกาะติดกับสาหร่ายหรือพืชน้ำเพื่อหายใจ มันจะใช้ขนที่มีลักษณะพิเศษ บริเวณท้องที่สามารถกักอากาศได้มากกว่าแมงมุมทั่วไป หงายขึ้นเหนือน้ำเพื่อกักอากาศ ก่อนจะนำอากาศที่ติดขนลงไปเติมไว้ในโพรง การกัดของแมงมุมระฆังดำน้ำเจ็บปวดไม่เบา และทำให้เหยื่อมีไข้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ